เรียบร้อย ไม่ว่าทั้งประเทศทางที่ไหนก็ตาม จะเป็นต่างประเทศที่ไหนก็ตาม ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจว่าอันนี้เป็นทางที่เหมือนกับเรามาตั้งวัดถ้าหากรัฐบาลนี่นะ มาช่วยเหลือที่ที่ว่ามาช่วยเหลือประชาชนให้เกิดความสงบลดการบริหารยุ่งยากการปกครองเท่ากับเรามาช่วยประเทศแต่เข้าใจเราอันถูกต้องปัญหาต่างๆมันก็น้อยลง แต่นี่เขาไม่เข้าใจเราก็เอาระเบียบของโลกทั่วๆไปมาให้เหมือนกันนึกว่าเราก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราเข้าใจถูกต้องไม่โกรธนี่ในเรื่องนี้ที่จะมาในเราอยู่ในขอบเขตควบคุมเราเองรักษาความสงบตลอดถึงทุกอย่าง เราจะต้องทำ ถ้าเขาเข้าใจ แล้วก็มาช่วยเหลือให้คุณประโยชน์แก่ในสหรัฐอเมริกาไม่น้อยให้คนเลิกละอบายมุขหมดเพื่อทำ ผิดทำลายกฎหมายแล้วมาตั้งอยู่ในความสงบสุจริต สะอาดสร้างความเจริญความสงบสุขให้แก่ภูมิภาคอันนี้ประชาชนอันนี้ เขาไม่ต้องเสียเงินทุ่มเทในการประพฤติอาชญากรเรื่องฟ้องร้องอาชญากรรมต่างๆกลับกลายมาเป็นประชาชนพลเมืองที่ปกครองง่ายที่อยู่ในระบบอันดีงามแล้วก็ช่วย ไม่ให้เป็นภาระถ้าเขาเข้าใจในเรื่องนี้มันก็มีจุดอันเดียวกัน การทำงานมันก็ง่าย มันก็สะดวกขึ้นทุกคนถ้าเข้าใจอันนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่มันก็กลมกลืนอันเดียวกันไม่มีปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้น ที่เขาปกป้องเพราะเขาไม่แน่ใจเพราะเขากลัว ใครจะปฏิบัติอย่างไรก็ทำได้เขานึกว่าอย่างนั้น เขาไม่ไม่รู้ว่าเรามีระเบียบบังคับในทุกๆคนอยู่แล้ว เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้เขาไม่เข้าใจนึกว่า อิสระแล้วใครอยากทำอะไรก็ทำเขาเป็นผู้ปกครองอย่างเดียวแต่คนอื่นเป็นผู้ทำอย่างเดียว เขาจะต้องบังคับไม่ให้ทำอย่างโน้นไม่ทำอย่างนี้ แต่โดยทำวินัยแล้วเราบังคับเราเองเรารักษาเราเอง เราทำไว้ถูกต้อง เรารับรองของเราเองทุกๆคนรับชีวิตรับความเป็นอยู่เราช่วยเหลือเรียกว่าอัตหิอัตโนนาโถตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเราพึ่งตัวเราเองเราจะต้องรักษาตัวเราเอง เพื่อความปลอดภัยของเราเองเพื่อความสุขของเราเอง เพราะฉะนั้นเราไปอยู่ป่าในสิ่งแวดล้อมเลยยังก็ไม่เห็นมีไฟอะไรที่จะมาก่อกวนให้ให้จิตหายวายวอดเราก็ยังรักษาตัวเราเองได้ เขาเนี่ยจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ ร้อยแปดมาปกป้องเราอยู่ในป่าแต่แท้เราก็ช่วยตัวเราเองได้ เรามีความสามารถที่จะช่วยได้ไฟไหม้ป่าทุกปีทุกปีเราก็ยังอยู่ได้ตลอดมาไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไร คือเขาไม่ได้อบรมประชาชนพลเมืองมาอย่างนั้น โดยตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เราก็ได้อบรมตัวเองตัวเราทุกคนช่วยตัวเองช่วยรักษาผลประโยชน์ มาตามลำดับ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเหมาะสม รัฐบาลของเราจึงวางโครงการเหมาะสมที่ ให้ ในการ อำนวยความสะดวกเหมาะสมในการปฏิบัติ ในทางวัดวาศาสนา ตามลำดับ เพราะเข้าใจถูกต้อง สิ่งไหนที่บกพร่องยังไม่ได้ก็ตั้งกฎระเบียบขึ้นมาเรียกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ มีขึ้นมาเองเหมือนกันมีไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะ ระเบียบขึ้นมาก็เพื่อให้ดีงามนั่นเอง ถ้าพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเอง เราก็ควรหาโอกาสรู้จักเพื่อจะได้สนับสนุนคณะสงฆ์ เพื่อจะได้อนุโลมอนุวัตตามระเบียบนั้นๆเพื่อรัดกุมให้ดีขึ้นมา เช่นระเบียบไม่ให้มี วิดีโอเปิดขึ้นในวัด ไม่ให้ พระไปถือกล้อง ถ่ายรูปในเวลาชุมนุมชนหรือสาธารณชนระเบียบบัญญัติขึ้นมา ไม่ให้นั่งรถกับผู้หญิงขับรถมันมีระเบียบ การปกครอง บริหารอันนี้ขึ้นมาเพื่ออนุวัตตามพระวินัย ที่เอามา เราถึงมีหลายข้อหลายมาตราเหมือนกันนะที่ ไม่เหมาะสมไม่ดีงาม โดยมารยาทที่เรียกสมณะสารูป นี่ใช่นี่ คือไม่เป็นเหตุให้เกิดความสงบและต่อหล่อแหลมต่ออันตรายในการ ที่การปฏิบัติความไม่มั่นคงในจิตใจในศาสนาในพระธรรมวินัยท่านก็รีบปกป้อง เข้าไปช่วยเหลือ ตักเตือน แล้วก็ร่วมกัน พิจารณาและบัญญัติการบัญญัติแต่ละข้อไม่ใช่คิดขึ้นมาองค์ใดองค์หนึ่งก็เขียนต้องประชุมกันนะ ประชุมกันพิจารณาที่มีคนกระทำ มีปัญหาขึ้นมาแล้วก็เลยได้จึงได้ตั้งกฎระเบียบขึ้นมา แม้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติ แต่ละมาตราเหมือนกัน ไม่บัญญัติล่วงหน้าแต่พระองค์สอนแล้วแต่ยังไม่เขียนเป็นในหลักอักษร แต่ก็จะวางเป็นบทบัญญัติหรือวางเป็น เป็นกฎขึ้นมามีคนทำขึ้นมาพระองค์ก็ มีผู้ติเตียนมีผู้เห็นว่าไม่ดีพระองค์ก็เรียกประชุมสงฆ์ เรียกประชุมสงฆ์เรียกผู้กรณี ที่เกิดขึ้นนั้นเข้ามา มาถาม เมื่อคนนั้นรับรับ ว่าได้กระทำหรือได้นี่นั้นจริงๆ พระองค์ก็ทรงติเตียนว่าผิดไม่ถูกไม่ควรทำ สาวกผู้ฟังทั้งหลายก็ยอมรับความจริงในข้อนี้พระองค์ก็บัญญัติขึ้นมาแต่ละข้อละข้อละข้อตามลำดับ เพื่อให้รับทราบถ้าบัญถ้าบัญญัติพูดพระองค์พระพุทธเจ้าพูด จะพูดเฉพาะพระองค์บัญญัติขึ้นมาแล้วคนอื่นเขาไม่รับทราบไม่เข้าใจด้วยไม่ได้นำไปใช้มันก็ไม่มีประโยชน์ เมื่อเวลารับหลังเขาก็ทำตามลำพังใจของเขา แต่เมื่อยอมรับต่อหน้าตามความเป็นจริงแล้วจะแก้ตัวไม่ได้ ในหมู่คณะนั่นจะลงโทษกันเอาก็เราก็ยอมรับความจริงอย่างนี้ไม่ควรทำอยู่แล้ว ที่บัญญัติแล้วถ้าใคร ฝ่าฝืนในข้อนี้เพราะเราถ้าเราไม่รู้ไม่ได้ยินไม่นี่ก็อนุโลมได้เมื่อเรารู้เราเห็นแล้วเราว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ จะแก้ตัวไม่ได้ จะต้องยอมรับเมื่อผิดแล้วก็ต้องยอมรับแก้ไข ยอมแก้ไขให้มันถูก ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนไม่ยอมไม่ไม่ ไม่ยอมไม่แก้ไขนึกว่าตัวเองถูกโดยถือมันนะเพราะฉะนั้นจึง แยก เป็นนิกายขึ้นมาทีนี้เพราะไม่ยอมรับโทษตามความเป็นโทษ ที่แรกก็แยกเป็นสองพวก คนหนึ่งว่าควรคนหนึ่งว่าไม่ควรเกิดกัดแย่งกันขึ้นมา ผลที่สุด มันก็ร่วมกันไม่ได้ก็ต้องแยก มาแยกต่อไปนานไปก็เป็น หลายนิกายหลายคณะขึ้นมาตามลำดับ เป็น ลัทธิขึ้นมานั่นลัทธิเถรวาทลัทธิมหายานลัทธิแต่ในศาสนาพุทธอันเดียวกันการข้อปฏิบัติก็มีผิดออกกันไปอีกขยายไปอีกทางหนึ่งว่าไม่ควรทำ ทางหนึ่งว่าไม่เป็นไร ยิ่งออกมาห่างไกลเราเหมือนกับประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเมืองนี้ต้องไม่เป็นไรพระองค์บัญญัติอยู่นนเมืองนน มันประเทศนนเราต้องอยู่อย่างนั้นได้แต่ประเทศนี้จะทำอย่างนั้นไม่ได้ จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้แก้ไขไปมันแก้ไปมันเกินขอบเขตนี่ มันไม่พอดี เลยไปหาทางย่อหย่อน มันอดรนมันอดคิดมันไม่เห็นด้วยในการที่ปฏิบัติให้ละเอียดประณีตขึ้นไปก็ลงมาอยู่หยาบหยาบ หาเงินหาทองทำครัวกินเองทำอะไรเอง หมกมุ่นอยู่ไปด้วยในการตกแต่งการ พิธีการบวงสรวงเพื่อจะได้มาซึ่งเงินทองเพื่ออยู่ได้เลยไม่หมกมุ่นแต่เพียงแค่นั้น แล้วก็ทำพอเป็นพิธี บางแห่งก็ไป สวดไปส่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระอริยะมาที่อื่นมาช่วยตัวเองไม่สามารถที่รู้ได้ให้มา สิง มาเข้าทรงแล้วก็มาให้เกิด คนแตกตื่นเลื่อมใสขึ้นมา มันมีวิธีหลายอย่าง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทางที่ ราบรื่นไม่ใช่ทางที่ถูกต้องเป็นไปเพื่อสติปัญญาเป็นไปเพื่อวิชาวิมุตติ ส่วนทางอริยมรรคประกอบไปด้วยองค์แปด เป็นทางสติปัญญาวิชาวิมุตติจริงๆที่ปฏิบัติด้วยตนเอง ให้รู้ได้โดยตนเอง พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสแก่บุคคลผู้ทูลถามว่า ความพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานได้เฉพาะ ผู้เป็นสาวกของพระองค์เท่านั้นหรือลัทธิอื่นหรืออย่างอื่นเขาจะสามารถจะพ้นทุกข์ได้หรือเปล่า ได้ไหมพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงมีพระดำรัสว่า บุคคลใดชุมนุมใดบริษัทใดก็ตาม ถ้าผู้ปฏิบัติ ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ด้วยอริยมรรคประกอบไปด้วยองค์แปดแล้ว บริษัทนั้นคณะนั้นหมู่นั้นลัทธินั้นอาจารย์นั้น จะต้องได้ถึงพระนิพพานเหมือนกันหมด พระองค์ตอบอย่างฉลาดพระองค์ไม่ว่าได้เฉพาะสาวกของเราและกับเราเท่านั้นพระองค์ไม่ตอบนะ พระองค์ตอบเรื่องธรรมเอาธรรมมาตอบ แต่ธรรมสมบูรณ์อย่างนี้นะ ทีนี้เขาก็รู้ได้ว่าธรรมเหล่านี้มันอยู่ใน มันอยู่ในศาสดาไหนทีนี้เขาก็รู้ได้นะมรรคประกอบไปด้วยองค์แปดอะไรบ้าง คืออย่างนั้นอย่างนั้นอบรมอย่างนั้นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ เมื่อเขาศึกษารู้เรื่องนี้แล้วเขาก็ไปตรวจดูที่อาจารย์ไหนมี ประพฤติปฏิบัติตามนี้ เขาก็รู้ได้ทีนี้ ไปอยู่เฉพาะในหมู่นั้นขณะนั้นขณะนั้นไม่มีเพราะไม่ถูก ต้องตามหลักนี่เขาถืออันนี้เป็นตำราเป็นเครื่องวัดเสียแล้ว เขาก็รู้ได้ พระองค์ไม่ตอบไม่อวดว่าของเราเท่านั้น ถูกต้องของคนอื่นผิดอันนี้เป็นเออมันเป็นทิฏฐิขึ้นมาพระองค์ตอบอย่างฉลาด ไม่แสดงทิฏฐิของพระองค์หรือของสาวกพระองค์โอ้อวดให้คนใครๆเขา มองเห็นว่าในแง่ที่ว่าใช้ ไม่มีอุบายแล้วไม่มีปัญญาในการพูด